พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกายคู่มือภาวนาประจำวันดิฉันกฤติยาแสนทวีวันนี้ขอเสนอบทเรียนวันแห่งผู้วินิจฉัยบทเรียนจากพระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดพระธรรมข้อที่ยี่สิบเจ็ดดังนั้นข้าพเจ้าไม่ได้กระทำความผิดต่อท่านแต่ท่านได้กระทำความผิดต่อข้าพเจ้าในการที่ทำสงครามกับข้าพเจ้าขอพระเยโฮวาห์ผู้ทรงพิพากษาเป็นผู้พิพากษาระหว่างชนชาติอิสราเอลและคนอัมโมนในวันนี้ เหตุการณ์ที่บันทึกไว้ในหนังสือผู้วินิจฉัยเกิดขึ้นไม่นานหลังโยชูวาเสียชีวิตพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนักวิชาการด้านพระคริสตธรรมคัมภีร์มีความเห็นแตกต่างกันเกี่ยวกับวันเวลาที่แน่ชัดของการเสียชีวิตของโยชูวาโดยสันนิษฐานว่าท่านเสียชีวิตระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก ปีก่อนคริสตกาลเหตุการณ์สุดท้ายที่มีบันทึกไว้เกี่ยวกับผู้วินิจฉัยน่าจะเป็นการเสียชีวิตของแซมสันพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่สิบหกข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบซึ่งคาดว่าอยู่ระหว่าง หนึ่งพันแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันห้าสิบห้า ปีก่อนคริสตกาลส่วนเหตุการณ์อื่นๆที่บันทึกในบทที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันโดยเหตุการณ์เหล่านี้บ่งบอกถึงความเสื่อมทางศีลธรรมและจิตวิญญาณของคนในยุคนั้นฉะนั้นช่วงเวลาของผู้วินิจฉัยน่าจะครอบคลุมระยะเวลากว่าสามร้อยปี อย่างไรก็ตามถ้ารวมจำนวนและวันที่ต่างๆที่กล่าวถึงในพระธรรมผู้วินิจฉัยจำนวนปีโดยรวมก็จะเกินจากที่ควรจะเป็นไปมากกว่าหนึ่งร้อยปีแต่จำนวนที่ไม่ตรงกันนี้สามารถอธิบายได้ว่าเกิดจากการเหลื่อมกันของช่วงเวลาที่ผู้วินิจฉัยบางท่านปฏิบัติพันธกิจ ความหมายก็คือผู้วินิจฉัยบางท่านปฏิบัติพันธกิจในดินแดนหนึ่งของอิสราเอลในเวลาเดียวกับที่ผู้วินิจฉัยอีกหนึ่งคนหรือมากกว่ากำลังปฏิบัติภารกิจในดินแดนอื่นๆ ตัวอย่างเช่น ซัมกาและเดโบราเป็นผู้วินิจฉัยในยุคเดียวกัน เนื่องจากทั้งคู่กลายมาเป็นผู้วินิจฉัยหลังการเสียชีวิตของเอฮูด พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่สามข้อสามสิบเอ็ด บทที่สี่ข้อที่สี่ พระธรรมผู้วินิจฉัยประกอบด้วยหกวงจรที่ชัดเจนของการเชื่อฟัง การพ่ายแพ้ และการปลดปล่อย อันพิสูจน์ความสัตย์ซื่อของพระเจ้า ถึงแม้มนุษย์จะเต็มไปด้วยความบาป หกวงจรที่ว่านี้ ข้อหนึ่ง จากเมืองเมโสโปเตเมีย โดยโอทนีเอล พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่สาม ข้อเจ็ดถึงสิบเอ็ด ข้อสอง จากชาวโมอับโดยเอฮูดข้อสาม จากชาวคานาอันโดยเดโบราและบาราก พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่สี่ ข้อหนึ่ง บทที่ห้า ข้อสามสิบเอ็ด ข้อสี่ จากชาวมีเดียนโดยกิเดโอน พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่หก ข้อหนึ่ง บทที่แปด ข้อสามสิบสอง ข้อห้า จากชาวฟิลิสเตียและคนอันโมน โดยเยฟทา พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่สิบ ข้อหก บทที่สิบสอง ข้อสิบห้าและข้อหก จากคนฟิลิสเตีย โดยแซมสัน พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่สิบสาม ข้อหนึ่ง บทที่สิบหก ข้อสามสิบเอ็ด ข้อคิด จงพิจารณาชายหญิงทั้งปวงที่ได้รับการทรงเรียกให้ทำงานของพระเจ้า ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่ทุกคนขึ้นมาบนเวทีแห่งประวัติศาสตร์ เพื่อทำงานของแต่ละคนและปฏิบัติภารกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้เขา จงอธิษฐานเพื่อสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณเช่นกัน ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระองค์เมตตาใช้เราให้เป็นภาชนะที่ใช้การได้ในงานของพระองค์ เหมือนที่พระองค์ทรงใช้ผู้วินิจฉัยแต่ละคนให้ทำงานของพระองค์จนสำเร็จ ขอพระองค์เมตตาให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับลูกเช่นกัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน